ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ ความอบอุ่นเวลาตากับยายคอยดูแลน้องเดมี่แทนลิเดียแมทธิว เป็นคู่สามีภรรยาที่กำลังใจดีมากๆเลยสำหรับแมทธิวดีนและลิเดียสรัลรัตน์ที่ตอนนี้ทั้งคู่กำลังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล ต่อสู้กับเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ตอนนี้อาการของทั้งสองคนก็ดีขึ้นเยอะมากแล้ว และก่อนหน้านี้ทั้งพ่อแมทธิวและแม่ลิเดียต่างก็คิดถึงลูกชายน้องดีแลนและลูกสาวน้องเดมี่กันมากๆ เรียกได้ว่านับวันรอให้ได้เจอหน้ากันเร็วๆ และแม้ว่าตอนนี้ทั้งพ่อแมทธิวและแม่ลิเดียจะต้องอยู่ที่โรงพยาบาล แต่ลูกๆทั้งสองก็อยู่ในความดูแลของคุณตากับคุณยาย ที่ทำหน้าที่แทนพ่อแมทธิวกับแม่ลิเดีย และในวันนี้เราเลยจะพาทุกท่านมาส่องโมเมนต์แสนอบอุ่นของคุณตาและคุณยาย ที่ช่วยกันเลี้ยงดูและหลาน บอกเลยว่าเป็นโมเมนต์น่ารักและดูอบอุ่นมากๆ ยังไงก็ขอให้ครอบครัวได้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากันในเร็ววันนะคะ